ขณะนี้
Can you take these technological
ท่านกำลัง รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชแนล
systems evolved, evolved on a planetary scale
ออก อากาศผ่านดาวเทียม เอ็นเอส เอส ซิก ในระบบที
and stick them in such an incredibly small container
วี Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก
with disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean,
สามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have the same principles basically function, function, function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนานให้ลูกหลานจดจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมรดกแผ่นดินรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจกันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นร่องรอยอารยธรรมตั้งแต่เก่าความเก่าแก่โบราณโบราณมาตั้งแต่นานมาแล้วนะครับดังปรากฏไว้เป็นหลักฐานมากมายเลยทีเดียวที่เขตบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับเมืองลพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั่นเองนะครับเมืองนี้นั้นจะบอกเล่าความเก่าได้เก่าแค่ไหนก็ต้องบอกผ่านทางวัตถุมงคลชิ้นเล็กนะครับนั่นก็คือพระเครื่องนั่นเองนะครับเรื่องราวของเขาจะสนุกตื่นเต้นรวมทั้งประวัติความมาอีกหลายเรื่องที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบติดตามชมพร้อมกันเลยครับเรื่องราวของเมืองลพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ครับ ไม่ว่าที่นี่ที่ไหนจะมีอะไรเราจะพาท่านไปจับกระแสพระ
เกาะแน่นจับจุดทุกกระแสจับกระแสพระทางสถานี ที สี่ สี่ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์
ท่านผู้ชมนะครับที่มีจิตศรัทธาในบวรพุทธศาสนานะครับมาร่วมบุญกันในการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดโบสถ์แห่งนี้นะครับรวมทั้งบูรณะปฏิสังขรณ์พัฒนาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยอีกทั้งในการจัดสร้างนะครับพระเจดีย์พันบาทซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวนะครับในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ติดต่อได้นะครับที่วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ในแผ่นดินมีตำนานที่ยาวไกล มีเรื่องราวที่คุณควรรู้จัก เราควรรักวัฒนธรรมไทย ในแผ่นดินมีตำนานที่ยาวไกล คือวัดไทยให้ร่วมสืบสาน มีพระดีพระแท้พระจริง เราจะอิงประวัติศาสตร์เท่านั้น เราสืบเสาะสะสมมาให้กันเราต่อความฝันให้ถูกอกถูกใจ คือวิทย์รัตนโกสินทร์สืบสานแผ่นดินตำนานวัดไทย พระเกจิมีชื่อเสียงอยู่ที่ไหนเราจะพาไปสืบสานตำนานไทย เราแฝงพระพิชตาชีวิต คือฟ้าลิขิตชีวิตมาให้ มีศรัทธาไม่เห็นต้องแค่ใครบอกกล่าวกันไว้หัวใจจะเบิกบาน
ความหมายถึงพระเจ้าห้าพระองค์ องค์เจดีย์แต่ละชั้นประดับด้วยปูนปั้นและกระจกสี เป็นลายดอกไม้เล็กๆส่วนยอดเป็นฉัตรอันเป็นสัญลักษณ์แบบพม่า แปด วัดบุปผาราม ตั้งอยู่ที่ถนนท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดบุปผารามนี้ พระเมืองแก้วทรงสร้างวัดนี้ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พระราชบิดา คือพระยอดเชียงราย และพระญาติ เป็นวัดที่ได้รับอิทธิพลศิลปะพม่าผสมผสานกับศิลปะล้านนา มีเจดีย์แบบพม่า และวิหารที่มีความงดงามยิ่งนัก พระวิหารทรงเป็นศิลปะพื้นเมืองล้านนา ที่มีลวดลายประดับแบบพม่า มีอายุประมาณสามร้อยปี ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปชัยวภาประสิทธิโชค ซึ่งเป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน หน้าตักกว้างเจ็ดศอก สูงเก้าศอก และวิหารหลังนี้ สร้างขึ้นด้วยไม้สักทองทั้งหลัง เก้า พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดเดิม ถนนพระปกเกล้า บริเวณสี่แยกโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์นี้ สร้างขึ้นตามพงศาวดารโยนก ที่กล่าวถึงกษัตริย์สามพระองค์ คือพระเจ้ามังรายมหาราช และพระสหาย คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระยางำเมือง ทั้งสามพระองค์นี้ มีพระสัมพันธไมตรีต่อกันอย่างแนบแน่น อนุสาวรีย์นี้ ชาวเชียงใหม่หลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างขึ้นเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตราธิราชเจ้าทั้งสามพระองค์ ผู้ทรงก่อร่างสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมา พระบรมราชานุสาวรีย์นี้ สร้างขึ้นด้วยโลหะสำริด เป็นรูปสามกษัตริย์ประทับเคียงกัน ขณะพิจารณาทำเลเมืองเชียงใหม่ ออกแบบปั้นโดย คุณไข่มุกชูโต ศิลปินแห่งชาติสาขาประติมากรรม ชาวเมืองเชียงใหม่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และถือเป็นศูนย์รวมจิตใจ สิบ วัดสวนดอก หรือวัดบุพาราม ตั้งอยู่บนดอยสุเทพ ตรงข้ามโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ เป็นโบราณที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ สถานที่แห่งนี้ เคยเป็นอุทยานของกษัตริย์ล้านนาไทยในสมัยเริ่มแรก ต่อมาถึงรัชสมัยของพระเจ้ากือนา โปรดให้สถาปนาวัดสวนดอกขึ้น ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่จำพรรษาของพระสุมนเถระ ในยุครัตนโกสินทร์ เจ้าดารารัศมีพระราชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้ย้ายกู่เจ้านายฝ่ายเหนือ จากตรอกช่วงกรุ ซึ่งเป็นบริเวณตลาดวโรรสในปัจจุบัน มาไว้ที่วัดแห่งนี้ และต่อมาภายหลัง พระอัฐิของเจ้าดารารัศมีส่วนหนึ่ง ก็นำมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ด้วย บริเวณเขตพุทธาวาส เป็นที่ตั้งของกู่บรรจุอัฐิของเจ้านายฝ่ายเหนือตระกูลณเชียงใหม่ ที่ตั้งเรียงรายอยู่ภายในปริมณฑล มีกำแพงล้อมรอบ เจดีย์วัดสวนดอก เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเจดีย์ทรงกลมแบบล้านนา ลักษณะเป็นทรงลังกาฐานสูง ฐานบัวลูกแก้วอยู่บนฐานเขียงกลม องค์ระฆังกลมสี่เหลี่ยม เสาหาร มีพระพุทธรูปประทับยืนอยู่บนฐานทักษิณสูง มีซุ้มประตูสี่เหลี่ยม และมีเจดีย์บริวารโดยรอบ ในพระอุโบสถวัดบุพารามหรือวัดสวนดอกนี้ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนามว่าพระเจ้าเก้าตื้อ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาสุโขทัย ปางมารวิชัย หล่อขึ้นด้วยโลหะสำริดเนื้อทอง หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสิบหกนิ้ว และเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้ ประวัติการสร้างพระพุทธรูปพระเจ้าเก้าตื้อกล่าวว่า พระเมืองแก้วหรือที่เรียกกันว่า พระเจ้าดิลกปนัดดาธิราช กษัตริย์แห่งเมืองเชียงใหม่ ซึ่งครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามสิบแปด ถึง สองพันหกสิบแปด ทรงสร้างขึ้น เป็นพระพุทธรูปรูปประธานในพระอุโบสถวัดบุพาราม ที่พระองค์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ ดังปรากฏเป็นหลักฐานในพงศาวดารโยนกว่า ลุศักราช แปดร้อยหกสิบหก ปีชวด ชะศก ให้เริ่มการหล่อพระพุทธปฏิมากรองค์ใหญ่ สำหรับเป็นพระประธานในโบสถ์วัดบุพารามเลิศ ทรงเททองหล่อพระในวันพฤหัสบดีเดือนแปด ขึ้นสิบเอ็ดค่ำปีชวด ชะศกจุลศักราช แปดร้อยหกสิบหก จันทร์เสวยฤกษ์สิบเอ็ด พระคุณฤกษ์หล่อแล้วแต่ง มาจนถึงวันพฤหัสบดีเดือนห้า ขึ้นห้าค่ำปีฉลู สัปตศก จุลศักราช แปดร้อยหกสิบเจ็ด จึงสำเร็จ หนักทองหนึ่งตื้อ ในตำนานเมืองเชียงใหม่ว่า เก้าตื้อ น้ำหนักหนึ่งตื้อ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม คือหนึ่งโกฏตำลึง ที่มีต่อแปดแห่ง ครั้นถึงวันพุธเดือนห้า ขึ้นห้าค่ำ จุลศักราช แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีมะเสง จึงได้ชักพระพุทธปฏิมากรเข้าประดิษฐานในพระอุโบสถวัดบุพารามวิหาร และมีการมหรสพสมโภชฉลองเป็นโอฬาริกบูชา พระเจ้าเก้าตื้อ ได้นามตามน้ำหนักทอง เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวเชียงใหม่ตลอดมา และได้รับการบูรณะปิดทองทั้งองค์ เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สิบเอ็ด อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย พระภิกษุสงฆ์ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนา ตั้งอยู่บนทางขึ้นดอยสุเทพก่อนถึงน้ำตกห้วยแก้ว ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ที่บ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เมื่อเกิดปรากฏว่าฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังกึกก้องตลอดเวลา บิดามารดา จึงตั้งชื่อว่า อินทเฟือน ซึ่งแปลว่าฟ้าร้อง โดยถือเอานิมิตในขณะที่คลอดเกิดนั้น พายุแรงจัด จนต้นไม้ใหญ่โอนเอ็นไปมา ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ท่านเดินทางเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์โดยเข้าบวชเรียนเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ สิบแปด ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ในสำนักของพระอธิการขัตติยะ แห่งวัดบ้านปาง และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดนั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับฉายาว่า สิริวิชโย แต่ผู้คนทั้งหลายเรียกท่านว่าศรีวิชัย ท่านฉันอาหารมื้อเดียวมาตั้งแต่เป็นสามเณร ไม่ฉันอาหารที่เป็นเนื้อล้วนๆหรือมีเนื้อเจือปนเลย ท่านไม่ได้เรียนนักธรรม แต่ศึกษาหลักธรรมปฏิบัติในพุทธศาสนาแบบเก่า ซึ่งท่านปฏิบัติได้เคร่งครัดมาก เป็นคนพูดน้อยแต่ประกอบด้วยเหตุผล จึงเป็นที่นับถือและเลื่อมใสแก่บรรดาผู้ได้พบเจอ และเพิ่มพูนขึ้นตามลำดับ ประกอบกับงานของท่าน ได้แก่การสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาเกือบทั่วทุกจังหวัดในภาคเหนือ โดยท่านไม่ได้ทำการแจกฎีกาเรี่ยไร เพียงแต่ออกวาจา ท่านก็จะมีพุทธศาสนิกชน และผู้มีจิตศรัทธานำเงินและแรงงานมาให้ท่าน ครูบาศรีวิชัย ได้สร้างถาวรวัตถุในพุทธศาสนาไว้หลายแห่ง เช่น บูรณะปฏิสังขรณ์วัดบุพารามหรือวัดสวนดอก กับสร้างวิหารหลวง วัดพระสิงห์วรมหาวิหารขึ้นใหม่ งานชิ้นสำคัญที่สุดของท่านได้แก่การสร้างทางรถยนต์ ขึ้นถึงเชิงบันไดนาคที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งมีระยะทางยาวถึง สิบสอง กิโลเมตร ด้วยแรงงานศรัทธาของประชาชน และด้วยความช่วยเหลือจากทางการ ได้แก่ ช่างกุยทางหลวงแผ่นดิน ทำให้มีประชาชนได้ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุบนดอยสุเทพ เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก พระศรีวิชัย มรณภาพที่วัดบ้านปางสถานที่ดั้งเดิมของท่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สิริอายุได้ หกสิบ ปี พรรษาได้ สี่สิบ พรรษา ทางด้านเมือง และประชาชนชาวเชียงใหม่ ระลึกถึงคุณของท่าน จึงได้ร่วมกันสละทรัพย์ ช่วยกันสร้างอนุสาวรีย์ของท่านขึ้น โดยให้กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ เมื่อสำเร็จแล้ว ได้ทำพิธีแห่มาประดิษฐานไว้ เชิงเขาห้วยแก้ว อันเป็นจุดเริ่มต้นทางขึ้นดอยสุเทพ ซึ่งครูบาศรีวิชัย ท่านทิ้งไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ผู้ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุบนดอยสุเทพ ได้รำลึกถึงท่าน สารคดีอมตะพระเครื่องเมืองเชียงใหม่ ได้พาท่านไปเที่ยวชมโบราณสถานที่สำคัญ ตลอดจนประวัติศาสตร์ในแง่มุมต่างๆของเมืองลพบุรีศรีนครเชียงใหม่ มาพอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ในลำดับต่อไป จะขอพาท่านไปชมพระเครื่องพระพิมพ์ต่างๆที่ได้รับการสร้างขึ้นในยุคสมัยต่างๆซึ่งมีจำนวนไม่มากนัก ท่านผู้ชมที่เคารพ สารคดีอมตะพระเครื่องเมืองสยาม ชุดเมืองเชียงใหม่นี้ ได้ดำเนินมาถึงท้ายรายการแล้ว โปรดติดตามสารคดี อมตะพระเครื่องเมืองสยามชุดต่อไปได้ใหม่ ซึ่งจะได้นำเสนอเรื่องราวของเมืองต่างๆในราชอาณาจักรสยามประเทศ แหล่งโบราณสถานต้นกำเนิด และประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงวัดวาอาราม กรุเจดีย์ที่บรรจุพระเครื่องพระพิมพ์ ที่นักนิยมสะสมรู้จักกันดี และเป็นอมตะ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านมี
ครับก็คือเรื่องราวนะครับของเมืองเชียงใหม่นั่นเองบอกผ่านเรื่องเล่าผ่านทางสารคดีชุดพระเครื่องเมืองเชียงใหม่นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมหาซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับตามแผงดีวีดีชั้นนำทั่วประเทศเลยสัญลักษณ์ง่ายๆจำง่ายๆเลย จี เอ็ม Discovery เท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นสารคดีที่มีคุณภาพสูงนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปกับความบันเทิงได้เลยนะครับรวมทั้งผู้สนับสนุนรายการท่านอื่นอย่างผลิตภัณฑ์จาก เอ็ม ที ไอ เครื่องสำอางดีๆของคนไทยที่ดาราทั่วประเทศนั้นต่างได้ใช้กันมาแล้วทุกๆคนเลยนะครับหาซื้อกันแล้วนะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนดี้ช็อป ดอท ซี โอ นั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเยี่ยมๆนะครับระบบไฟแสงสว่างรางไฟสายไฟนะครับโคมไฟต่างๆนะครับหาซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 e b i g thailand dot com นะครับหรือที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์นะครับใกล้สามแยกลำพูนฝั่งริมคลองประปานั่นเองนะครับตรงเยื้องๆกับทางเข้าสำนักงานเขตบางซื่อง่ายๆแค่นี้คุณก็ได้ของดีๆน่าประทับใจไปใช้แล้วนะครับไม่ว่าจะคุณจะอยู่ณ แห่งหนไหนนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับก็โอนเงินไปให้เรียบร้อยเขาจัดส่งของไปให้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ เว็บ e b i g เอ่อ easybid dot co dot th นะครับเว็บไซต์ที่คุณสามารถเข้าไป bid ราคาสินค้าไฮเทคไฮเทคนะครับพรีเมียมพรีเมียมได้นะครับเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับทำอย่างไรกันบ้างก็ต้องคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ เว็บ easybid dot co dot th นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่องแปดทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำลิปสติกของจอยเองค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นจอย Four Color X นะคะก็คือพิเศษอย่างนี้เลยค่ะหนึ่งแท่งนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีค่ะก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะแล้วแต่ว่าลิปสติกเป็นส่วนสำคัญของผู้หญิงเรานะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาปากอาจจะมีคนทักว่าป่วยได้ใช่ไหมอาจจะทากันเล็กน้อยนะคะอย่างจอยตรงนี้เราจะเลือกใช้อันนี้นะคะเป็นเบอร์ เอฟ เอ็น หนึ่งค่ะนี่ก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะก็ถ้าสมมติว่าเราทาเป็นสีส้มเพื่อให้ดูเป็นแบบแฟชั่นสดใสนะคะก็จะเป็นโทนส้มแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะที่มัน ดูเป็นพิเศษนิดนึง นะคะก็จะเป็นโทนเหลืองชมพู นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะผสมกันนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาส้มลงก่อนนะคะแล้วก็เอาเหมือนเอาชมพูแดงนี้ลงทับมันก็จะได้อีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาสีนี้ก่อนแล้วก็ใช้สีส้มทับมันก็จะได้หนึ่งสีหนึ่งค่ะคือมันจะได้ทั้งหมดเป็นสี่สีนะคะถึงชื่อว่า Four Color X ค่ะคือหนึ่งแท่งทาได้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่ายประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ตำนานย้อนรอยขอมห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรมท่องเที่ยวเย่อปลากีฬากลางแจ้งอุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษาและการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ